สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พี่ปูคำถามถามแม่เดี๋ยวแม่จะนั่งเป็นไอแบบ
เริ่ม เดี๋ยว
ไม่ชินที่แม่เงียบให้เงียบก่อนแป๊บนึงก็ดีเหมือนกัน
ใครไม่ชิน
อ่า
กำลังนั่งไอ้นี่อยู่
เดี๋ยวขอลิงก์คำถามแป๊บนึงนะ
มันโดนจำกัดอายุอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เลือกอายุไว้อ่ะ
ก็บอกว่าสิเขาเขียน
ไม่เป็นไรมา ไม่มีโปร8 เดือน 8เหรอคะหมายถึงอะไรของหนูอ่ะ คำถามคือ
อ่ะพี่ปูรอตอบอยู่
คำถามคือ เดี๋ยวนะคะ
หนูยังอยากให้ทำงานก็เป็นไรอ่ะ
ทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
เป็นไรอ่ะ
ขับรถเยอะเกินไปร่างกายเลยดูไม่ดี อ่ะถามมาพี่โบ
พี่ปูเตรียมคำถามมาเองละกันวันเนี้ย
อ่ะเตรียมมา
อยากรู้ส่วนตัว
ส่วนตัวเรื่อง
อยากให้แม่เล่าเรื่องที่ แม่ประทับใจกับพี่พีทอย่างเงี้ยสักเรื่องหนึ่งได้ไหม
ประทับใจเหรอ
อืม
เขาก็เป็นคนไม่ถือตัวไงเป็นคนไม่เรื่องเยอะ
ที่แบบเนี่ย 5 ปีบุ๋มบอกว่าอยู่กับ คบกับพี่พีทมา5
เหรอ
ปีอย่างเงี้ยอยากรู้แบบ
อยากรู้อะไร
สิ่งที่แม่แบบ ประทับใจในตัวว่าที่ละกัน
ก็ประทับใจ ก็เขาชอบกันดีอ่ะประทับใจที่เขาชอบกัน
ไม่ได้ใช้คำว่ารักด้วยนะ
แล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไงไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยเปลี่ยนเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยได้อะไรนั้นได้ยินคำที่เขาทะเลาะกัน เขาไม่ทะเลาะกัน
แม่เขาชอบมาถึงแล้วเขาทักว่าป่ะเป็นไรทะเลาะกับพีทเหรอร้องไห้เหรอนึกแบบเปล่าเพิ่งตื่นเป็นไรอ่ะ ชอบคิดไปเองชอบเหมือนหวานแห
อ่า
อ่ะแต่มันไม่มีไง
โอ้เขาไม่มีการคือมันเป็นความรักที่ไม่มีการทะเลาะกันแล้วก็
เออ
เขาจะดูงุงงิงงุงงิงแบบแบบเขาเรียกอะไรใหม่ๆตลอดเลยนะพี่โบจะถามอะไรอีกไหม
ไม่นี่หนูอยากรู้แม่
ก็อยากรู้ก็สำหรับตัวเองก็คิดว่าเขาก็เป็นคู่ที่เหมาะสมดีเพราะว่าอีกคนนึงทำงานหนักอีกคนนึงก็ เขาเรียกอะไรนะใครเครียดไง มันอยู่กันได้ก็เหมือนกับคนที่แบบอยู่แล้วเหมือนกันเนี่ยทำงานเหมือนกันเนี่ยจะอยู่กันยาวเพราะเวลาเนี่ยมาทำงานเหมือนกันแต่ถ้าเราเป็นคู่รักนะความคิดส่วนตัวนะ
อุ้ย
ถ้าเราเป็นคู่รักหรือว่าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ปากแดงมาก
เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันถ้าคนละอาชีพอย่างเงี้ย มันจะไปยาวนะ เพราะอาชีพเดียวมันก็ต้องทำงานเหมือนแบบเลิกก็เลิกดึกสมมติอย่างเงี้ยเดินเลิกดึกอะสมมติผู้ชายชอบตีกอล์ฟผู้หญิงชอบตีกอล์ฟมันก็จะหมดเวลาไปกลับมาไม่กลับมาก็เหนื่อยแต่นี่มันคืออีกคนนึงก็ทำงานใช้สมองแบบเออ เนี่ย
แม่ว่าหนูไม่ใช้สมองเหรอ
คิดทุกอย่างแต่อันนี้เขาทำงานแบบสายฮาสายฮาแล้วก็ไม่ต้องกดดัน มันก็
แล้วถ้าสมมติว่าพี่ไปอยู่คู่กับคนอื่นอ่ะแม่ว่ามันจะเข้าไหม
เออ มันยากนะ
พี่บิวแกล้งแม่เขาบอก
อะไรนะ ก็
แม่เหมือนต้นกล้วยเลย
ตานีไหนต้นกล้วย
บิวบอก
โอ้ตานีเลยบิว โอ้ยบิวแก๊ปเขาต้องใช้สีอะไรละจ๊ะ
เอาเร็วสิพูดต่อแล้วถ้าเกิดพี่พีไปอยู่กับคนอื่นน่ะ
สีเขียวอ่ะ
จะเข้าไหม
ก็แล้วแต่เพราะว่าก็ไม่รู้เพราะเรายังไม่เห็นคนคนนั้นเนาะเห็นไหมการตอบเนี่ยมันจะ
จะแมทไหม
อ่า
ดูดีมากเลยเพราะเรายังไม่เห็นคนที่เขาอยู่
ไม่จ้ะแม่พูดผิดค่ะแม่ต้องบอกว่ายังไงมันก็ไม่เหมาะเหมือนที่อยู่กับบุ๋มค่ะนี่คือคำตอบที่ถูกค่ะ
มันโอ้
แม่ตอบผิดค่ะ
ย
ปลื้มไหม
ก็ถามว่าเขาก็เป็นคู่ที่น่าสมกันน่ะ
ไม่ตัวแม่ตัวแม่อะตัวแม่ปลื้มปลื้ม
ก็ปลื้มถ้าลูกเราได้อะไรที่แบบโอเคเราเคยคิดนะว่าสมัยก่อนเคยคิดว่าทำไมลูกเราไม่มีคนมาชอบแบบอย่างเงี้ยแบบมีตัวโตเขาเรียกอะไรนะมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มีชื่ออย่างเงี้ยอะพูดภาษาชาวบ้านอะไรก็คือมีชื่อแล้วก็คิดว่า โอ๊ยดูดิคนนี้นางเอกคนนี้คนนี้เอ้ยเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่นะวันหนึ่งเราก็ไม่คิดว่าลูกเราก็จะเป็นที่จับตามองของคนว่าความรักของเขาน่ารักอ่ะก็ถามว่ารู้สึกไงรู้สึกที่เขาสองคนอ่ะคู่กันแล้วมันสร้างความน่ารักให้ในยุคนี้ ความน่ารักให้ในยุคนี้
หนูอ่ะ หนูอาจ
อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะเป็นคู่ที่น่ารัก ก็
จริงๆจริงๆแล้วหนูอาจจะเป็นคนที่แจ้งเกิดพี่พีก็ได้นะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นดีกว่าเพราะพี่พีทเป็นนักธุรกิจพี่พีท
เออ
เป็นอะไรที่ทำเกี่ยวกับเนาะแต่ว่าบุ๋มเนี่ยก็คือเรามาสายบันเทิงไงมันทำให้นักธุรกิจกับสายบันเทิงเวลามันคู่กันเนี่ย มันก็เนาะแบบอย่างพีทเนี่ยเขาทำงานเขาก็ต้องเครียดอ่ะเขาต้องคิดโน่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยอย่างมาเจอบุ๋ม
เขาเครียดหนักอีกเขาเจอหนูอะ
มาเจอบุ๋มคือเขาก็ทิ้งแบบทิ้งความที่เขาจะต้องรับผิดชอบงานเขามาสนุกเฮฮาเหมือนมาไลฟ์ด้วยกันอย่างเงี้ยมันน่ารักเนาะ มันมาไลฟ์ด้วยกันแล้วมาอะไรด้วยกันและอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนง่ายๆแล้วก็เป็นคนสุภาพ ขี้อายด้วยพี่ปูถามอะไรอีก
อ่ะในมุมแม่ถือว่าแม่หมดห่วงบุ๋มยัง อันหนูถามแบบอยากรู้จริงๆเนี่ยเป็นพี่สาว
ก็หมดห่วงเขาเพราะเขามีความรักแล้วแล้วก็มีการตั้งอนาคตแล้วก็มีเป้าหมายมันทำให้เราเนี่ยคนที่เป็นแม่เนี่ย
อ่า
ก็มีความรู้สึกว่าสบายใจ
อืมอืม
ว่ายังไงเนี่ยเขาสองคนคือเข้ากันได้เรื่องของเรื่องคือเข้ากันได้เพราะระยะเวลาเนี่ยมัน5
อืม
ปีแล้วอะ
แม่ happy ใช่ไหม
happy สิเพราะว่าลูก happy เราก็ต้อง happy บอกเหมือนเดิมอย่างที่ทุกคนถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าถ้าลูกเราชอบใครเราก็ต้องชอบคนนั้น เพราะมันจะทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ย
ฉันขำมากเอางี้ดีกว่าฉันตลกมากตอนนั้นนึกขึ้นได้แม่ใช่ไหม
มันมีความสุข
เออเออ
ไม่รู้เขาจะสรรหาออกไปเดินประชุมไกลถึงไหนไปถึงนู่นไปเจอที่ร้านร้านหนึ่งเป็นคาเฟ่ร้านหนึ่งแล้วก็เห็นพี่พีชไปกับผู้หญิง
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าบุ๋มพีชไปกับใครก็ไม่รู้ผู้หญิงอวบๆไม่แต่แบบโทรมาฟ้องหนูก็เลยบอกอ๋อพี่แพร
มีการถ่ายรูปมาป่ะ เอ้า
เขาไม่มีหรอกค่ะไปกับคนอื่นอะ
เออแต่ก็เป็นคู่ที่แบบเขาไม่ทรยศกันเนี่ยมันน่ารัก
เลย
มันน่ารักไงแต่วันนั้นก็ตกใจนะอุ๊ยเขาควงใครมาเนี่ย <laughs> แอบไปโทรศัพท์หาลูกบุ๋มเขามาใครไม่รู้
แล้วสักพักหนึ่ง
เขาเรียกว่าฟ้องเขาเรียกว่าฟ้อง
แล้วสักพักบุ๋มก็มาเออเจอกัน
อ่ะหนูก็มา
อ๋อ
โดยบังเอิญก็เลยโอ้ยพี่แพรก็เป็น FC เรา ก็เลยเจอกันบังเอิญก็
อันนี้ถามบุ๋มบ้างดีกว่าอันนี้เจไม่รู้อยากให้บุ๋มอัปเดตเรื่องเลิกแต่งงานบ้างอะ เจก็อยากไปงานเร็วๆมีอัปเดตบ้างยังอะกับพี่พีทอะ
กลางปีหน้าค่ะ
โอเค
กลางปีหน้าไปหาไปดูฤกษ์มาละ
คือไปหาหมอเอ้ยอะไรนะเอาพระ
พระ เจ้าอาวาส
เขาให้เลิกมาแล้วใช่ไหมคะ
เจ้าอาวาสบอกว่า เดี๋ยวหนูจะ35ใช่ไหม
อ่า
ของมา35หนูเดี๋ยวหนูจะมาตอนเขาบอกว่าหนูอายุจะ35ใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ชงไม่อะไรเลยเป็นปีที่ดีเป็นปีที่มีแต่เงินได้แต่เงินเข้าไปอีกเดี๋ยวดีกว่าเดิมอีก
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ปีสัก3 6 6 8มันค่อยมาปล่อยปลากับพระอาจารย์ครับเขาบอกงี้
อืม ถามอะไรอีกแล้วคะ
35นี่34ยังไม่35
ก็อีกไม่กี่เดือนเองนะ ปีหน้า
พี่
มันไวมากนะเธอปีหนึ่งอะ
ค่ะ
จริงๆหนูต้องเสพ
ปีหนึ่งก็แป๊บแป๊บแป๊บคบมาแป๊บเดียว 5 ปีแล้วเนาะ
หน้าบ้านเดี๋ยวให้
หนูต้องเสพอะไรรู้ป่ะ
ลูกพี่บีก็หลายขวบแล้วเนาะลูกพี่บีกี่ขวบแล้วเนี่ย
หนูต้อง ไม่รู้ หนูบอกว่าหนูต้องเสพความเป็นโสดรอบล็อตสุดท้ายของหนูไว้ก่อน
ใช่ไหม
บ้านเลขที่ 59/57
ความชิล